อีกมุมน่ารักน่ารักค่ะของนักแสดงสาวอย่างปันปันสุทัตตาค่ะ ที่เจ้าตัวเนี่ยก็ได้อาสาเป็นคุณครู สอนภาษาอังกฤษสามเณรที่วัดธรรมมงคลเถาบุญญนนท์วิหาร สุขุมวิทหนึ่งร้อยหนึ่งเนี่ยมาเป็นเวลาหลายปีแล้ว เจ้าตัวก็เปิดใจค่ะว่าช่วงนี้เนี่ยไม่ได้ไปสอน เพราะว่าด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า แล้วก็ส่วนตัวเนี่ยไม่คิดจะเป็นครูจริงๆ เพราะว่าหลังจากที่ได้ลองสอนก็ได้รู้ว่าการที่เป็นครูได้นั้นสำหรับตนเองยากมาก
ว่าช่วงนี้ยังไม่ได้ไปเลยเพราะว่าโควิดด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็แต่ว่าจริงๆปกติแล้วสมัยก่อนก็จะเป็นช่วงก่อนที่จะสอบโอเน็ตมสามมหก ค่ะ แล้วก็ช่วงที่แบบว่าเวลาครูเขาไม่เข้าอย่างเงี้ย เราก็ไปเป็นครู substitute ดีค่ะเหมือนรู้ว่าการเป็นคุณครูไม่ยาก เราก็อยากจะย้อนเวลากลับไปตอนที่เรียนหนังสือว่าเราน่าจะฟังอาจารย์มากกว่านี้ เพราะว่ามันมันเหนื่อยมากการพูดหนึ่งชั่วโมงไม่ได้ง่ายค่ะ แล้วก็คาดหวังให้แต่ละคนแบบว่าน้องเณรแบบเข้ามหาลัยได้ตามที่อยากไป แล้วก็มีอนาคตที่ดีอย่างนี้มากกว่าค่ะ
นอกจากโควิดนะครับจะทำให้เจ้าตัวต้องเบรกการสอนหนังสือสามเณรไปนะครับก็ยังกระทบกับงานของเธออีกด้วย โดยเจ้าตัวเปิดใจนะครับว่างานถ่ายละครก็ถูกเลื่อนออกไปนะครับแล้วก็มีบางงานที่ถูกยกเลิกด้วยเช่นเดียวกันครับ
กล้องนี้หน่อยครับ ครับ
กระทบมากค่ะ ก็หลายๆอย่างก็ต้อง cancel อย่างเงี้ยจริงๆแล้วละครหรือซีรีส์หรือหนังอะไรใดๆต้องเปิดกล้องตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วเงี้ยตั้งแต่แบบ เดือน สิบแล้วอะไรเงี้ยก็แบบถูกเลื่อนมาเรื่อยๆเลยอย่างเงี้ยค่ะ
มีแบบถูกยกเลิกไปบ้างด้วยไหมคะ
ก็มีมีเรื่องก็พอมีโควิดอย่างเงี้ยก็ไม่มีใครอยากไปงานที่เจอคนเยอะๆใช่ปะคะละครก็คือไปเท่าที่จำเป็นอย่างเงี้ยก็ต้องก็ต้องเป็นตามนั้นแต่ก็เข้าใจมันไม่ใช่เราคนเดียวไงทุกคนก็กระทบหมดเงี้ยค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ